สวัสดีครับเพื่อนๆที่เล่นเกม Ragnarok M Eternal Love เวอร์ชัน ro สองจุดศูนย์ แล้วก็ผู้เล่นในเซิร์ฟเวอร์ sea ทุกคนนะครับ วันนี้เราก็จะมาแนะนำกิจกรรม นะแนะนำกิจกรรมประจำเดือน พฤศจิกายนกันนะครับ เพียงแต่ว่าการแนะนำในวันนี้ ก็จะเป็นการแนะนำ กิจกรรม ส่วนหนึ่งเท่านั้นนะครับของเดือนพฤศจิกายนนะ สำหรับกิจกรรมที่แนะนำในวันนี้ก็จะเป็นกิจกรรมไฮไลท์เลยก็ว่าได้นะครับ เดี๋ยวเราไปดูรายละเอียดกันดีกว่านะครับว่า กิจกรรมนี้ มีอะไรให้เราได้ สนใจ กิจกรรมที่เราจะแนะนำในวันนี้นะครับ ก็จะเป็นส่วนหนึ่งของ กิจกรรมงานเทศกาลประจำเมืองพอเทล่านะครับ เราก็มาเริ่มต้นที่กิจกรรมแรกกันเลยนะครับสำหรับกิจกรรมแรกนั้นก็จะเป็นกิจกรรมล็อกอินรายวันนะครับ เมื่อผู้เล่นเข้าเกมและล็อกอินนะครับ ก็จะได้รับรางวัลในวันนั้นๆนะครับ ซึ่งถ้าผู้เล่นล็อกอินเข้าเกมทุกวันให้ครบเจ็ดวันนะครับ ก็จะได้รับรางวัล ไปทั้งหมดเลยนะครับ ภายในกล่องรางวัลนั้นนะครับ เมื่อผู้เล่นเปิดขึ้นมานะก็จะได้รับไอเทมต่างๆมากมายนะครับ กิจกรรมลำดับต่อมานะครับ ก็จะเป็นกิจกรรม ขอเรียกว่าเป็นกิจกรรมต้นไม้แมวละกันนะครับ กิจกรรมนี้นะครับ ถ้าผู้เล่นทั้งเซิร์ฟเวอร์นะครับ ช่วยกันทำภารกิจ ครบถ้วน นะครับ ให้มันถึง ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะถ้าถึง ร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วนะครับ ผู้เล่นก็จะได้รับรางวัลทางด้านซ้ายทั้งหมดตรงนี้นะครับ ในส่วนของด้านขวานั้นที่เป็นต้นไม้แมวนะครับ ผู้เล่นก็ ต้องรวบรวมปลาทอดตรงนี้นะครับนะรวบรวมปลาทอดให้ครบ ตามจำนวนที่มันกำหนดนะครับ เมื่อครบแล้วก็จะได้รับรางวัลภายในกล่อง ของขวัญนั่นเองนะ เดี๋ยวเรามาดูรางวัลภายในกล่องของขวัญกันดีกว่าครับ อันนี้สะสมปลาครบหนึ่งร้อยนะครับหนึ่งร้อยตัว สะสมปลาครบ สองร้อยตัวนะครับ สะสมปลาครบห้าร้อยตัวนะครับ สะสมปลาครบ หนึ่งพันห้าร้อยตัว อันนี้ก็จะเป็น กล่องการ์ดนะครับ สะสมปลาครบ หนึ่งพันห้าร้อย ตัวนะ แล้วก็สะสมปลาครบ สามพัน ตัวนะครับ ก็จะได้เป็น ขี่นะครับ เป็น เอ่อ เป็นมอไซค์เหาะนะครับนะ มอไซค์เหาะบนอากาศ คุณสมบัติของมันก็จะเพิ่มความเร็วเคลื่อนที่ เอ่อ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ กิจกรรมต่อมานะครับ ก็จะเป็นกิจกรรมในการเปิด ตู้การ์ดกาชาปอง ตู้พิเศษนะครับนะ เพื่อ ให้ผู้เล่นนะครับที่อยากหมุนกาชาปองเพื่อส่งการ์ดนะ ได้มีโอกาสที่จะได้รับการ์ด มากขึ้นกว่าเดิมนะครับ สำหรับตู้การ์ดกาชาปองพิเศษนี้นะครับ ก็จะเป็นตู้ที่เพิ่มอัตราการได้รับ การ์ดให้สูงขึ้นกว่าตู้เดิมนั่นเองนะครับ โดยการ์ดภายในตู้นั้นนะส่วนใหญ่ก็ จะเป็นการ์ดบอสนะครับการ์ดบอส เอ็ม วี พี นะครับรวมถึงการ์ดบอสจากต่างโลกด้วยนะครับ อันนี้ผมก็ให้ดูเร็วๆนะครับว่ามันมีการ์ดอะไรบ้างนะครับที่เพิ่ม อัตราการได้รับนะครับจากการหมุน ตู้การ์ดพิเศษตู้นี้นะครับนะส่วนใหญ่ก็จะเป็นการ์ด บอสปกตินะครับแล้วก็การ์ดบอสจากต่างโลกนั่นเองนะที่เพิ่มอัตราการได้รับนะครับ ดังนั้นถ้าใครอยาก สุ่มตู้การ์ดพิเศษนี้นะครับก็ เตรียมเหรียญ บี ซี ซี Coin ไว้รอได้เลยนะครับ ลำดับต่อมานะครับก็จะเป็นการเปิดร้านค้าพิเศษในช่วงระยะเวลากิจกรรม ของเทศกาลพอนเทล่านะครับ สำหรับร้านค้าพิเศษนี้นะครับก็จะเป็นร้านค้าจำหน่ายปลาตะเพียนทอดปลาทอดหรืออะไรก็แล้วแต่นะครับที่ผู้เล่นเรียกกันนะครับ โดยผู้เล่นจะต้องเติมเงินเข้าไปนะครับตามจำนวนที่มันกำหนดนะ เพื่อซื้อ gift box พิเศษนะครับนะ เมื่อเติมเงินเข้าไปแล้วเราก็ ซื้อ gift box พิเศษมานะครับภายในก็จะได้รับเหรียญ บี ซี ซี Coin แล้วก็ ปลาตะเพียนทอดด้วยนะครับ ต่อมานะครับก็จะเป็นกล่อง gift box พิเศษนะครับในช่วงระยะเวลากิจกรรมนะ อันนี้ก็จะเป็น กล่องการ์ดนะครับนะ ก็จะเป็นกล่องการ์ดนะ ยังไม่หมดนะครับสำหรับกล่องการ์ด อันนี้ก็จะเป็นกล่องอะไร กล่องบัตรแลก อุปกรณ์ส่วนฮาร์ดแวร์นะครับ อันต่อมา อันนี้ก็จะเป็นกล่องแลกอุปกรณ์ส่วนฮาร์ดแวร์อีกเช่นกัน อันสุดท้าย อันนี้ก็ แลกปีกนะครับนะถ้าใครอยากได้นะก็ ใช้ บี ซี ซี Coin นะครับมาซื้อกล่องตัวนี้นะครับ อันต่อมาก็จะเป็นกล่องที่ จำหน่ายหินสีฟ้านะครับ เพื่อแลกบัตรสุ่ม นะครับแลกบัตรสุ่มระดับสี่ของออฟแมวนะ ลำดับต่อมาอันนี้ก็จะเป็นกล่องการ์ดนะครับนะ เมื่อผู้เล่น เอ่อซื้อมาและเปิดได้รับการ์ด ใบนี้แล้วนะครับก็ กดใช้เพื่อ สุ่มการ์ดนะครับ อันนี้อันนี้กล่องอะไรเอ่ย อันนี้ก็จะเป็นกล่องวัตถุดิบนะครับนะ ถ้าใครอยากได้ก็มาซื้อนะครับ อันสุดท้าย สุดท้ายอันนี้ก็จะเป็นกล่อง ที่ ผู้เล่นนะครับมีโอกาสได้รับหินในการปลดล็อก Energy ของสกิลสืบทอดนั่นเองนะครับ เดี๋ยวเราไปดูกิจกรรมอื่นๆเพิ่มเติมกันนะครับ สำหรับการแนะนำกิจกรรมพิเศษในช่วงระยะเวลาของกิจกรรมเทศกาลพอนเทล่านะครับประจำเดือน พฤศจิกายนนะครับก็มีเพียงเท่านี้นะ ดังนั้นถ้าใครสนใจก็ เตรียมตัวเตรียม บี ซี ซี Con รอไว้ได้เลยนะครับ และนอกจากนี้ก็อย่าลืมไปดู การประกาศกิจกรรมของเซิร์ฟเวอร์ให้ชัดเจนด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ก็ขอบคุณในการติดตามนะครับและกลับมาพบกันใหม่ในครั้งต่อไปสวัสดีครับ